สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเฮาเลือกกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ พากันไปสอนมาหว่าง 6 โมงแลงอะครับพี่น้อง แต่มันถ่ายทำบ่ได้พี่น้อง ก็เลยให้พี่น้องมาเบิ่งตอนเลือกนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ นำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาครับพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้อง หลายคักอยู่พี่น้อง กุ้ง พุ้นนะครับผม
จะมาถึงตัวน้อยพี่น้อง
โอ้ บักหลายเลยพี่น้อง อันนี้สอน
เขาเรียกว่ากุ้ง
สองเทื่อเด้อพี่น้อง สอนสองเทื่อ ขึ้นมาได้บักหลายเลยพี่น้อง ขนาดสองรอบเลยครับนี่ครับผม กุ้งหลายอีหลีพี่น้อง หนองนี่ เป็นตาสะออนอีหลีครับผม
ต้องค่อยคัดเอา
ไป
ต้องค่อยเก็บเอา
เก็บขี้เหงื่อออกก่อนเนาะ
แม่น กุ้งฝอยเด้อพี่น้อง
โอ้ หลายครับอยู่พี่น้อง อันนี้เลือกแต่กุ้งออกก่อนครับผม ขี้เหงื่อหลายพี่น้อง โอ้ หลายครับอยู่ครับผม ขี้เหงื่อ เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเลือกแล้วเฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม โอ้ ตัวมานั่งเลย ตัวมานั่ง แมงละง่ำก็มีพี่น้อง แมงละง่ำ ปลาเนี่ยเฮาก็สิเอาไว้ถ้าหมกเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ถ้าหมกมื้อพี่น้อง ไว้ถ้าอูเหรอครับผม พอเอาขึ้นมาจั่งซี้ เฮาก็เอานี่ออก เอาขี้เหงื่อออก คือขี้เหงื่อถิ่มเลย
เขาเอากุ้งใส่ข้างนั้นจั่งค่อยเร็ว
3 ทุ่มสิแล้วบ่บุนี่พี่น้อง
เที่ยงคืนสิแล้วบ่
ถิ่มไปแบบนี้เลย
ถิ่มข้างไผข้างมันก็ได้แล้วก็กวาดเอา ไปเอากะละมังใส่ก็ได้บ่
กะละมังหยัง
กะละมังที่ใส่ยังบ่ได้กวาดยาก
โอ้ บ่เป็นหยัง กวาดเอาก็ได้ บ่เป็นหยัง ถิ่มไปโลด ขี้เหงื่อนี่บ่เป็นหยังดอก
เขตไม้ไผ่ใช่เนาะ
นี่แหละครับพี่น้อง บ้านเฮาเป็นซี้แหละพี่น้อง หาอยู่หากินแบบนี้แหละครับผม มันก็ต้องหาบ้างเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องหาแน่ล่ะครับผม หาบ้างซื้อบ้างพี่น้อง ชีวิตบ้านนอกต้องเรียนรู้แบบนี้พี่น้อง คันเฮาบ่เรียนรู้แบบนี้ เฮา มันก็อยู่ยากพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่แม่นเฮามีเงินมีทองเนาะพี่น้อง
เฮาหาอยู่หากิน
เฮาก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำนั่นล่ะครับ เว้าง่ายๆ โลดครับผม
มันจะน่าเนาะ น่าก็มีพอได้เฮ็ดกินเนาะ
แม่น
โอ้ย กุ้งน้อย กุ้งฝอยน้อย
อันนี้เฮาถิ่มบ่หรือจั่งใด
บ่ได้ แยกออกคนละก็ได้
โอ้ แยกคนละฝั่งก่อนบ่
จั่งบ่ได้ถิ่มด้วยกัน ถนัดไปถนัดมัน แม่นบ่
ลุงศักดิ์ลาวว่าเรียกอันขี้เหงื่อออกพอส่ำใดส่ำหนึ่ง บัดยามเอามาก้อยเขาไปเรียกอีกแล้วว่า เรียกออกก่อน เอาขี้เหงื่อถิ่มก่อนนั่นนะ นี่ครับพี่น้อง
มันจะคั่วกิน
เรียกพอหมาดๆ ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเวลานั้นเฮาใส่ตู้เย็นไว้แล้วเฮาเอาออกมาสิกิน เฮาค่อยสิเรียกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผม ฝั่งของผมก็ได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ใหญ่กว่าหลายพี่น้อง
นี่สดๆ เลยนะ กำลังดีดเลย
เหลือหลายเติบอยู่พี่น้อง
ตายอยู่ นั่นน่ะ
กุ้งซุมนี่มันหนีเร็วพี่น้อง
ตายไว เพราะว่ามันเป็นกุ้ง มันเป็นกุ้งฝอย มันตัวน้อย
เฉพาะลุงเสิร์ชแล้วอันนั้นเนาะ เราบอกว่าเอาน้ำไปนำ มันตายเร็ว
ตายเร็ว
คราวเดียว
ตายเร็ว
เนี่ยพี่น้อง ปลาก็มีเด้อพี่น้อง
ขั่วมื้ออื่นเนาะ
ปลาก็ได้หลายเติบอยู่ครับผม
เอาไปทอด
อันนี้บ่แม่น บ่แม่น ปลาเขาต้องหมกเด้
ไม่
หมก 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 หมกใส่ใบตองก็ได้ หมกใส่ผักอีตู่น่ะ
แม่น ได้ ได้ ได้
หมกใส่ผักอีตู่ ใบตอง แล้วก็ใส่ผักชีลาวก็ได้ หอมๆ หมกเค็มๆ นัวๆ หน่อยนี่ ได้การเลยเนาะพี่น้อง
เค็มดอก
เค็มๆ นัวๆ มีบ่
นี่ ตรงนี้มันไม่ตาย
ปลาน้อยก็ใส่อัน ตัวน้อยหลายก็ใส่นำนี่ก็ได้ ใส่นำกุ้งเลยก็ได้
ใส่ได้ ขั่วไหม ไปอูใช่ไหม เป็นบ่
อู
ขั่วกุ้งเนาะ เวลาเขาจะก้อยเขาจะค่อยเลือกปลาซิวออกนะ ก้อยสุกแล้วดีได้จะไปก้อยดิบ มันว่า เป็นลง
เอาแม่เราบ่กินอันนี้บ่ เราบ่กินพวกปลากับกุ้งบ่
ปลาเราก็กินอยู่ ตัวนี้กิน
บ่ ตัวส่ำนี้หมกเราก็น่าสิกินอยู่เนาะ
บ่ค่อยกินดิ
แม่นบ่
เราผู้เฒ่าเนาะ เรากินยาก กินน้อยกิน
หมกดีๆ เราก็สิบ่กินอยู่เนาะ หมกใส่อันใบตอง หมกใส่ผักอีตู่ไหม
แมงดาบ่ กินยากขนาดนั้น อันนี้เราก็บ่ค่อยกิน ปิ้งปลาทูสดเรายังบ่ค่อยได้กิน ปลาทูนึ่งนี่ แต่ว่าปลาบ้านนอกเรากินอยู่
บ่
ปิ้งปลาค่อปลานิลที่เรากินดีเด้เนาะ
โอ้
แต่ก่อนเรากินปลาทูดีเดี๋ยวนี้เนาะ เป็นหยัง
เรากินแต่ปลาทูแล้วเราก็เบื่อเนาะ
เราเบื่อ แต่ก่อนเข่งใหญ่ๆ มีแต่เราซื้อกินน่ะ
เออ
แต่จุ๋มยังว่านะ ยายมากินปลาทู แต่ก่อนนี่ลูกซื้อให้
จุ๋มใด
ไอ้จุ๋มพอ จุ๋มหันน่ะ
โอ้
ลูกกะปีอะ ซื้อจุ๋ม ยายกินนั่น ปลาทูตัวใหญ่ๆ น่ะ จุ๋มว่าอยู่ ก่อนเฮามาเฮาซื้อแต่ปลาทูมา เรากินดีหยังเนาะ บัดนี้
โอ้ หนองนี่มีปลาแก้วนี่ เป็นตาเงิดแท้
เราบ่ค่อยกินยาก
ปลาแก้วส่วนมากมันสิอยู่นำเขื่อนบ่แม่นบ่
น้ำสะอาดนี่
เออ
นี่เห็นบ่นี่
นี่มีปลาแก้วอยู่อั่น ทางบ้านบ่ค่อยมีปานใดปลาแก้ว
กาฬสินธุ์น่ะ น้ำเขื่อนมันต้องมีไหม
นั่นล่ะ มันอยู่นำเขื่อนไหม ปลาแก้วไหม
อยู่ในเขื่อน
อยู่นำคลองอะ คลองส่งน้ำอะ แต่คันแบบนี้หนองสาบ่เคยเห็นปานใด
น้ำแบบเนี้ย จะหนาวแท้ ยังบ่ได้อาบน้ำเลย
บ่หนาว บ่หนาว
บ่หนาว
ได้อยู่ ได้อยู่
เย็นอยู่เด้นี่
นี่แหละครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เรียกแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้หลายเติบอยู่ครับผม เนี่ยพี่น้อง มีแต่โตน้อยๆ กำลังกินพอดีแหละครับพี่น้อง นี่แหละครับ อันนี้ก็ปลาซิวครับพี่น้อง ว่าสิหมกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ หมกยามมื้อเช้าแล้วครับผม เรียกจนว่าเดิกเลยพี่น้อง ฮอดเดิกเติบเลยครับผม ใช้เวลาโดนเติบอยู่ครับ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงพุ้นล่ะครับผม เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ